รวมกิจกรรมทุกอย่างที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นการอัปเดตทุกอย่างเลยนะครับกับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับงั้นขอพูดเลยเข้าเรื่องนะครับอันดับแรกนะฮะเป็นการล็อกอิน 14 วัน สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับที่ผมคำนวณไม่พลาดก็เหมือนว่า ได้ในส่วนของตั๋วสุ่มนะครับฟรี 20 ตั๋วอันนี้คือขั้นแรกนะครับที่เราจะได้แล้วเรียกว่าเป็นครบรอบครึ่งปีเนาะดังนั้นหมายความว่าเดือนนี้เกมน่าจะแจกกันจุกๆอยู่พอสมควรนะครับอันนี้คืออันแรกนะครับอันดับต่อมานะครับก็คือตัวละครยูโน่กำลังที่จะเข้ามาแล้วก็จากที่ดูน่าจะสัก30นี้ถ้าไม่พลาดนะ ระหว่างเนี้ยไม่น่าเกินหรือว่าวันที่1อย่างเงี้ยยังไงก็มาแน่ๆนะครับหมายความว่าเพชรที่มีอยู่ณตอนนี้ จะเต็มกับตัวยูโน่เลยก็ได้แล้วก็ในส่วนของซีซั่นที่8กำลังจะมาแล้วอาจจะมาพร้อมกันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสมมุติถ้ามาพร้อมกันคำแนะนำก็คือเอายูโน่ก่อนก็ได้โอเคป่ะแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยอ่ะสัก200โลเนาะแล้ววันที่เหลือเนี่ยเอา200โลที่เหลือไปสุ่มตู้ซีซั่นก็ได้ถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งค่อยเปิดประตูภพพานก็ได้อีกทีนึงโอเคไหมก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกหนึ่งที อันดับต่อมานะครับก็คือขอพรแบบฉ่ำ เราจะได้ในส่วนของจอมเวทสุ่มได้999ครั้งแล้วทีเนี้ยในตู้นั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของเรียกว่าเป็นโอกาสได้รับตัวละครนะครับเช่นอาจจะเป็นยูโน่อาจจะเป็นราชินีแม่มดซึ่งอันเนี้ยยังตอบไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะถึงแค่ไหนนั่นเองนะครับแต่จากที่ดูอ่ะต่ำสุดคือแลนกิกกับยูโน่คิดว่าได้แน่ๆอันนี้คือ rate ต่ำที่สุดแล้วนะคิดว่า2ตัวเนี้ยไม่น่ามีปัญหามาแน่นอนแต่ที่เหลือค่อยลุ้นว่ามีแม่มดหรือเปล่าสำหรับคนที่ยังไม่มีก็น่าจะได้จากตู้นี้นะครับอันดับต่อมาก็คือข้อ B แจกตั๋วฟรี100อัญเชิญไปรวมกับเมื่อกี้20เป็น120ทันทีนะครับแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมอื่นๆต่างๆอีกที่เราจะได้เช่นบอสโกเลมมาอะไรเงี้ยบอสงูเดี๋ยวก็น่าจะรีใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของพวก อะไรอ่ะไอพวกบิงโก ลูกเต๋าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็วนไปอีกยังไงก็ได้อีกเรื่อยๆและได้เยอะด้วยนะครับ4กิจกรรมเรียกว่า Royal Knight อันนี้น่าจะเป็น PVP เนาะ อันสุดท้ายก็คือขอเพิ่มแบบสับอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบแนวลดพลังงานก็เป็นประมาณนี้แล้วกันอันนี้เรียกว่าเป็นการอัปเดตกิจกรรมเนาะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูต่อครับว่า มันจะเรียงไทม์ไลน์เป็นประมาณนี้นะครับ ตู้อัญเชิญยูโน่ตัวเกมได้บอกแล้วนะครับก็คือจะเข้าวันที่30แล้วตัวละครแบ็กแอสตาจะกลับมาด้วยเช่นเดียวกันคือถ้า2ตัวละครนี้ผมให้เลือกจริงๆแอสตาน่าจะดีกว่าเพราะว่า เอาลงด่านนู่นนี่นั่นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ลงคอนเทนต์ได้ PVP ก็ได้สำหรับตี้แดง แต่เอาจริงๆเนี่ยมันดีทั้ง2แบบ ดังนั้นก็ควรที่จะมีติด ID ไว้ยังไงก็ดีกว่าไม่มีนั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือสนามประลอง อันนี้คือ เป็นกิจกรรมนะครับ วันที่ 10นะครับสนามประลองนั่นเองนะเป็นกิจPVP นั่นเองนะแล้วก็สนามประลองแบบสุดเดือดมีการล่นพลังงานรองเท้านู่นนี่นั่นจากที่เห็น ในหน้าต่างนี้เลยนะครับและก็ยังมีเพิ่มเติมอีกที่บอกเมื่อกี้มีล็อกอิน14 วันใช่ไหมแล้วก็ได้ ตั๋วอีก100ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันมีกิจกรรมล็อกอิน7วันด้วยอันนี้คือเราไม่รู้เห็นป่ะแล้วก็มีครบรอบครึ่งปีเห็นป่ะตามหาเหรียญทองใน dungeon แล้วก็มี raid แล้วก็ world boss อะไรเงี้ย world boss มันจะให้ในส่วนของ กล่องที่เราสามารถเปิดได้ของที่เราเลือกได้เลยครับแล้วก็เอามายกระดับอาวุธ อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็มี raid ก็คือบอสโกเลมจะได้ในส่วนของเศษใช่ไหมนั่นแหละเศษอัพตัวนั่นแหละที่เหลือก็คำนวณกันดีๆอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะมีกันสัก 2-3 เศษ หมายความว่าถ้าหากยูโน่200 โลได้2ดาวเพื่อนๆเดือนหน้ายัด5ดาวได้เลยที่เหลือลงตู้การ์ดดีกว่าไหมอะไรเงี้ยก็ลองไปชั่งใจดูนะครับเดี๋ยวที่นี้เราจะมาคุยกันอีกสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมี กิจกรรมต่างๆที่เราคุยกันนะตอนนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรกันไหมผมเห็นจุดหนึ่งเหมือนที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้เลยก็คือว่าปกติตามปกตินะ ถ้าเรามาในหน้าประกาศแล้วเรามาในหน้าซีซั่นตัวเกมมันจะบอกเป็นเดือนเลยทั้งเดือนนะครับว่าเดือนนี้จะมีกิจอะไรบ้างแต่ในรอบนี้จากที่เห็นในรูปเลยนะครับก็คือมันบอกถึงแค่แบบวันที่10วันที่6วันที่10อะงงว่าคือมันจบแค่นั้นเลยเว้ยแล้วคือมันหยุดเลยมันไม่มีอีกแล้วอ่ะหมายความว่าอันเนี้ยคือครึ่งแรกที่เราจะได้จากกิจที่เกมบอก ดังนั้นหมายความว่าอีกครึ่งหลังเกมยังไม่บอกนะครับ ก็หมายความว่าไอ้ที่เราจะได้แบบ100โลไอ้200โลฟรีแล้วก็ไอ้ตั๋วสุ่มล็อกอิน7วันอะไรเงี้ย เราได้เนี่ยแค่ครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนหลังยังมีอีกนะครับเป็นไปได้ว่ามันจะให้แบบทวีคูณหรือเรียกง่ายๆว่า1เดือนเนี่ยของแจกอาจจะไม่ต่ำกว่า200โลเลยก็ได้แล้วเราก็ไปรวมกับเพชรอีกทีที่เราเล่นตามปกติได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับก็อาจจะแบบ เดือนนึงจากแต่ก่อนอาจจะอยู่ 15,000 อะไรเงี้ย แล้วก็ตั๋วสุ่มสัก50แต่ก่อนที่ผมนับได้นะ 3-4 เดือนแรกนะครับก็ประมาณสัก180โลเบ็ดเสร็จตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนคือแบบเดือนนึง300ถึง400เลย นั่นเองนะครับเกมหลังจากนี้จะเปลี่ยนนะครับตามที่ผู้บริหารเขาบอกแหละแนวเชิงรุกเนาะอย่างที่เขาว่าก็ตามที่เห็นนี่แหละอ่ะเป็นประมาณนี้ถือว่าเรามาอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดในตัวเกมนั่นเองนะครับเตรียมรับมือกันเด้อ